สวัสดีครับ ปัญหาปวดไหล่อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือมีปัญหาในเรื่องของการวินิจฉัย ทำให้คนไข้มีความทุกข์ทรมานจากอาการปวดไหล่ค่อนข้างเยอะ ปัญหาที่ปวดไหล่ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาการปวดของบริเวณของเส้นเอ็นนะครับ ซึ่งเส้นเอ็นที่มีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากหนึ่งมีการบวมการเสื่อมของเส้นเอ็น อันที่สองอาจจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นบริเวณหัวไหล่ตรงนี้ได้ อันที่สามคืออาจจะมีการบวมน้ำของเส้นเอ็นได้นะครับ ถ้าเวลาคนไข้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าเกิดเส้นเอ็นมีการบวมน้ำมากๆเนี่ยก็จะทำให้มีการขยับแล้วก็ไปชนกับกระดูกตรงบริเวณของหัวไหล่นี้ได้ เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะไปนวด หรือว่าก่อนที่จะไปบริหารออกกำลังกายต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่เราวินิจฉัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งปัจจุบันการวินิจฉัย อาการปวดของไหล่เนี่ยสามารถทำได้ง่าย โดยการทำการตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง หรือการใช้เครื่องอัลตราซาวด์ก็จะช่วยทำให้เราสามารถวินิจฉัยได้นะครับ เดี๋ยววินิจฉัยด้วยอัลตราซาวด์ทำอย่างไรบ้าง
โอเคค่ะ
การตรวจด้วยอัลตราซาวด์สามารถหรือว่าคลื่นเสียงความถี่สูง เราสามารถตรวจประเมินการฉีกขาดของเส้นเอ็นได้นะครับ อย่างกับใน อย่างกับตัวอย่างตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าที่เห็นในจอทีวีนะครับที่มีการบวมตรงนั้นจะเห็นว่าเส้นเอ็นมีการฉีกขาดขึ้น รวมทั้งจะเห็นมีน้ำที่อยู่ภายในเส้นเอ็น ซึ่งเกิดจากการฉีกขาดของเส้นเอ็นนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราตรวจร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ย ค่อยๆมาเนี่ยคนไข้จะเริ่มมีอาการปวดนะครับ พอปวดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตรงในจอนะครับ ในจอภาพเนี่ยจะเห็นมีน้ำที่อยู่ภายในจอภาพนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยจะเกิดจากตรงบริเวณตรงตรงนี้จะมีน้ำอยู่นะครับ หรือในในจอตรงนี้จะมีน้ำนะเป็นองค์ประกอบ ซึ่งแสดงว่าน่าจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรามาตรวจดูเนี่ยเราก็จะพบว่าคนไข้เนี่ยมีการฉีกขาดของเส้นเอ็น ก็จะเห็นมีน้ำอยู่ภายในเส้นเอ็นและมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นเกิดขึ้น ซึ่งก็สามารถให้การวินิจฉัยว่ามีเอ็นเสื่อมนะครับ ตอนนี้เส้นเอ็นที่เห็นตรงนี้นะฮะ จะมีการบวมน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับตรงนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเราจะเห็นมีน้ำที่อยู่ภายในจอนะฮะ เนี่ยตรงนี้ที่เป็นน้ำนะครับ ซึ่งการมีเห็นวินิจฉัยแบบนี้ก็สามารถวินิจฉัยว่าเป็นเส้นเอ็นขาด ซึ่งเส้นเอ็นที่ขาดเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการขาดค่อนข้างจะเยอะ ก็อาจจะจำเป็นต้องการรักษาด้วยการส่องกล้องเพื่อเข้าไปเย็บซ่อมเส้นเอ็นนะครับ